สวัสดีครับผม JNN Fishing นะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปตกปลาทำคลิปเลยนะครับ นานๆทีก็จะได้ทำสักทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สั่งเหยื่อตกปลาของ NE นะครับ เป็นกล่องสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็ได้สั่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าของจะมาถึงวันไหน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ แกะดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเทสเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราชมของมาครับ เหยื่อที่สั่งไว้กล่องสุ่มของ NEFishing ครับ NEFishing เดี๋ยวเรามาดูครับ เราสุ่มไปมานะครับว่าได้อะไรมาบ้างครับเชื้อสีส้มขวดใหญ่นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นสารเร่งสองตัว แล้วก็ขวดเล็ก แล้วก็อาหารสองถุง สายที่พันคันเบ็ดนะครับ สวัสดีครับ JNN Fishing นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นบุฟเฟ่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันครับ เริ่มตกกันแล้วนะครับ ที่ย่อนแถวนี้ก็ได้ไกลๆนี่ได้แต้มนะครับ
ปลากินเป็นไงวะ
ผมก็ดึบดึบดึบเลยอ่ะ <laughs> กินอย่าง
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้ง
พี่ดอกเข้ามาใกล้ๆดิ
ตะกั่ว มีอะ
ตะกูฟิวนะ
ไม่ใช่ตะกรวดนี่
อ๋อ ช่วงนี้แหละน้ำเดือด ยุงก็เดือดนะ
ไป ดูไม่เป็นมากกว่า
<laughs> ตัวเบ็ดนะ เอาขนมปังเกี๊ยวด้วยก็ได้ โอ้ตัวเบ็ดขาด
เรียม
ผ่าน เลือกเบ็ดตัวเดียวนะ วันนี้มาคลายเครียดซะหน่อย
เดือนนะใหญ่แต่ไซส์เลยนี่
ตรงนี้จะไซส์แถวนี้จะไซส์ใหญ่ฝั่งนู้นหน่อย
เขาไป10เราได้2
เดี๋ยวก็ได้ เอาติดเฉย
เฮ้ย ไม่นับ
<laughs>
อะไรวะเขากินจมจมจม
เบ็ดเก่าติดปากยังกินไม่อ่ะ ตอนนี้ก็ช่วงเที่ยงนะครับ ที่บ่อนานาพันธุ์ ช่วงเช้าเดือดเป็นน้ำร้อนเลยนะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นน้ำที่เดือดหายไปไหนหมด ครับ เดี๋ยวนาก็อยู่กันฝั่งนั้น นี่ทีมงานช่างไฟนะครับ อันนั้นทีมงานมาจัดนะครับ ทีมงานมาจัดครับโบกหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็ไล่ดูทีมงานแต่ละทีมงานครับ แต่ละคนก็ได้กันอยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับ
หักแล้วเนี่ยบอกให้
นี่มาจากทีมงานอะไรครับมีไหมมีทีมงานไหมไม่มีสายโดดนะครับ อันนี้ครับแซม สนใจติดต่อออกเรือก็ติดต่อได้นะครับ
แล้วครับ
มีฝากเบอร์โทรอะไรบ้างไหม
6 เฮด
โอ้โหเคสไป10แล้วไปโดนอะไรนะ หักนะครับ เจอของใหญ่
ติดคิวครับผม
อันนี้ก็ทีมงาน สายเสียบครับ สายเสียบเขาก็มากัน5 คน 6 คน นี่ครับทีมงาน นี่ก็อีกคนหนึ่งครับสายเสียบของเขาอยู่ทั้งชุดนี่นะ ทีมงานรอบหวานหมดแล้วครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวทีมงานสายเสียบอยู่ตรงนี้อีก2 คนนะครับ ขี้เกียจเดินดูแล้วซูมแล้วกันโบกมือหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ก็บ่าย 4เดี๋ยวก็ได้เวลาเลิกนะครับ5 โมง
ไม่สนโลกใครจะกินก็กินไหม
นี่ครับ ผลงานครับ ผลงาน อันนี้ของผมนะครับ กระทางดำก็ของนะคนนี้ครับ ทางแดงของ
กลาง
ไต่แซมครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ